ตอนนี้มาฮอดครับ มื้อวานบ่ได้มาฟ้าวไปงาน นี่ออกจากงานมาก็พอดีมา มาปลุกเอาเสี่ยว ก็นอนครับ แกนอน นอนแล้วก็ตื่น ไห้เบิดคืน คืนก็บ่ได้นอน นี่แหละครับพ่อไอ้เต้ย บ่ได้นอน ตั้งแต่รู้จักว่าลูกตาย ก็คือสิมาฮอดช่วงค่ำค่ำแม่นบ่เฮ้ย
สองคำพุ่นน่ะ ฮอด
ออกจากพู้นสิประมาณห้าโมง เมื่อคืนเราก็ร้องเพลงบ่ได้ ร้องแล้วมันน้ำตามันก็ไหลออก ก็ย้านคนว่าเจ้าของดราม่า ย้านเจ้าคนว่าเจ้าของสร้างพงสร้างภาพ แต่ว่ามันอดบ่ได้มันก็ไห้แหมเฮ้ย มันน้ำตามันไหลออกเอง มื้อวานนี่ก็ไห้เบิดมื้อ นั่งอยู่รถ บ่ได้ว่าอยากไห้เดะ บ่ได้ว่าอยากมีน้ำตาออก แต่
คนหางเครื่อง
คืนนั้นคืนนี้มันก็ออกเอง
เต้นบ่ครบทีมมัน
มันก็บางแหละ เขาก็จัด ซุมเขาเหลือเขาก็จัดออกนะ เขาจัด เอาผู้ใดไปอยู่หม้องใด ผู้ใดไปอยู่หม้องใด ได้สายละสิบกว่าคนอยู่ แต่ว่าผู้สายผู้หญิงมันยังคือเก่า แต่ว่าสายผู้ชายทั้ง ทั้ง เอ ทั้ง บี มันก็มันลดน้อยลง ก่อนสิเลิกงาน อยู่ตลาดปัดมื้อนั้นเราก็บอก เราก็ถามแม่นางตา ตาเอ้ย ไปนั่งรถตู้นำพ่อนะลูก เมือมันไกล เพื่อว่าสิได้หลับได้นอน มันจั่งได้เหยียดแข้งเหยียดขา แต่ว่าย้านไอ้เต้ยบ่ไปอยู่ดอกพ่อ บัดนี้เราก็เลยท่าลูก มันเต้นลงมาเพลงสุดท้ายมันก็มาเลยว่างกับบาเราก็เลยถามหำหำหำ มันเลยงวกมา งวกมาเราก็เลยถาม เมือนำพ่อเนาะลูกเนาะ เมือรถตู้นำพ่อ มันจั่งได้เหยียดแข้งเหยียดขามันจั่งได้นอน ก็เลยตอบพ่อว่าบ่ไปดอกพ่อเต้ยสิอยู่นำบ้านคือเก่าล่ะ พ่อสิไปร้องเพลงต่อบ่แม่นบ่แม่นไปนอนท่าให้พ่อรถตู้ก็ได้ มันก็เลยว่าบ่ไปแล้วพ่ออยู่นี่แหละ คำเท่านั้นแหละ ได้เว้ากันได้ส่ำนั้น ถมดินไว้ ก็ว่าสิเฮ็ดเรือนพ่อก็เลยว่าเฮ็ดซะล่ะคันหาบ่พอพ่อสิออกตื่ม ถมดินไว้แล้ว บ่ทันเห็นฮอดหม้องถมดินเจ้าของ บ่ทันเห็นฮอดเรือน นี่แหละครับหม้องสิไว้ ปู่เต้ยเรือนเพิ่น ยกเรือนขึ้น ครับ แล้วก็ถมดินว่าสิเฮ็ดเรือนว่าเก็บเงินสิเฮ็ดเรือน มาตายหนีจากก่อน อันนี้ไว้หม้องรับแขก นี่ หม้องถมดินว่าสิเฮ็ดเรือนบ่เห็นฮอดเรือนซ้ำดอก พวกเสด็จบอกพ่อไปซุอย่างซุแนว ย้ายเรือนออกรื้อเรือนออก พ่อก็อยู่ในกระต๊อบน้อย ถ้าว่าบ่ได้สร้างเรือน นี่แหละครับ หม้องไว้ศพก็ได้ อันนี้เรือนไอ้เต้ย พ่อก็นอนอยู่นี่มื้อคืนก็นอนบ่หลับ ให้บ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง รูปไผเฮ้ยรูปบักเตยบ่ แม่นรูปบักเตยบ่
เนี่ย ลูก รถน้อย รถน้อยนะ เขา ลูก
นอนอยู่นี่
ลูก
นอนก็บ่หลับ
ปริญญา
รูปปริญญาบ่นาย
อืม ปริญญา
มึงก็มานอนกอดบ่
เออ
มึงกินหยังไป
โอ้ยบ่กินบ่ลงเลย
ฮะ มึงกินข้าวไป
บ่ลงนะ
มึงกินแบนบ่นี่ หามีแห้ง ฮะ เฮ้ย กินแบนทำไม
ตัวเลย
กูคิดว่าจะตายที่ ตายบ่เมื่อความฝันเนาะ ยังรู้จะว่าเจ้าของตายบ่ นอนได้หลับทั้งฝัน จักหูเมื่อว่ารถลงบ่ จักท่านหูว่าเจ้าของตายไป
แล้วจะไปอยู่จังไดอยู่จังได บ่แล้ว ที่ก็บ่มา
กูว่าสิมาหามึงแต่เมื่อวานนี่
หนาวตอบที่ก็บ่
กูว่าสิมาหามึงเมื่อวานนี้กูมาบ่ได้ กูต้องฟ้าวไปเวทีกูไปฮอดเวทีก็ทุ่มกว่า สิแวะมาหามึงมึงก็ต้องบ่ทันงานกูก็เลยฟ้าวไปหางาน บ่ไปก็บ่ได้ เขาก็ว่างานประจำปี กูว่าสิแวะลงนี้กูว่าสิแวะลงหม้องโกบอนเฮานี่
สลายใจขาด
โอ้โหกูก็ยังกูว่าใจสลายคือกันกูอยู่เทิงรถกูได้ยินมึงไห้ ยามมื้อเช้ามาไห้ออกโทรศัพท์ กูก็ใจสิขาด
ลูกก็โทรมา ตาก็โทรมาคืนก็
เขาปิด เขาบ่บอกมึง
ว่า พ่ออย่าไห้เลยเด้อกินข้าวแหน่
ยามมื้อเช้าเรายังบอก
ยังผู้หนึ่งอยู่ก็ยังผู้หนึ่งอยู่ แต่ว่าผู้หนึ่งจากไปก็คิดฮอดมัน
คืนมึงกินข้าวบ่
บ่บ่ทันกินข้าว บัดกี้ก็กิน
มื้อใดเขาอีแม่สิมาบัด
เงิน ซุมยายซุมยายซุมหยังสิมามื้อนี้
มามื้อนี้บ่
โทรศัพท์แต่ว่าให้ทางวันรับเครื่องเราก็ได้ ที่ซุมน้องโทรมา
มื้อวานเราก็บ่รับโทรศัพท์
จาก ไสจากไสก็ตะวันนี่
มื้อวานเราบ่จับโทรศัพท์
เว้าบ่ได้
เราบายโทรศัพท์บ่ได้ มือเราลอย
นอนถอยนอนนอนถอยถอยพูนไปนั่งกินพุ่น
มันเว้ากับคนบ่ได้ มันเว้าบ่ได้ มันมีแต่น้ำตา
สักก้อนจะต่อมาวนคุณยาย
มีแต่น้ำตาไหล
เอามองให้มัน
โทรศัพท์ก็มีตั้งแต่ยายนวยเป็นคนรับ จักไผโทรมา
โอ้ยคิดบ่ฝันว่าสิได้ยินคำนี้
คิดแล้ว
เจ้ยโทรศัพท์หลุดมือเอาถิ่มถิ่มนี่ลง
กูได้ยินแต่เสียงมึงร้อง
โอ้ยลูกหนึ่งเขา ห้องอยู่นี่ เข้าอยู่นี่เขาก็วนอยู่นี่เขาไป นั่งฮอดหน้า
กิน กินข้าวก่อน รองท้อง เพื่อเจ้าของสิมีแรง เว้านำพ่อวับวับอยู่ เว้าก็เหลียวเบิ่งหน้าพ่อ เว้าคำใดก็ข้อยบ่หนีจากเจ้าดอกพ่อ ข้อยสิอยู่เคียงข้างเจ้านี่ล่ะพ่อ พ่ออย่าคิดหยังหลาย ข้อยบ่หนีปะเจ้า ข้อยบ่ไปไส ข้อยสิอยู่นำเจ้า บักมักบ่มาก็ช่างมัน ข้อยสิอยู่นำเจ้า ซุมแม่นางรู้แล้วบ่
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ซุมแม่นางรู้ไป บอกเพิ่นแล้วบ่ เขาเจ้าสิรู้เบิดแหล้วเนาะ
รู้เบิดนั่นล่ะ
เพราะว่ามันออกโซเชียล ออก ที วี เขาเจ้าก็รู้จักเบิด
ทางกรุงเทพอิหยังเออรู้ ซุมกรุงเทพซุมพี่ซุมน้องกรุงเทพก็โทรมาว่า
อยู่บ้านนี่ยังก็ได้นี่ บ้านบ้านท่าแสงเนี่ยเนาะ
มันได้แต่
บ้านท่าแสง ตำบลอย่างไร
บนลำพัน
ตำบลลำพานอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ เลี้ยวอยู่คลองน้ำ
ตลาด
เลี้ยวอยู่คลองน้ำ หน้าโรงแรมริมเปล่า
ของฮีโร่
คลองฮีโร่บ่ครับ
ครับมันหนาของฮีโร่
หาผู้อยากมา งานครูเตย ครับไปป่าวันที่สิบเก้าไปส่งครูเตย วัดท่าแสงครับอยู่เลยโรงเรียนมานิดนึง หามีผู้อยากมาหาน้องเตยหาครูเตย หามีผู้อยากมาส่งสการหามีผู้อยากมาส่งมันไปสวรรค์ ตำบลลำพาน
หมู่ที่เจ็ดตำบลลำพาน
หมู่ที่เจ็ดบ่พ่อ
ครับหมู่ที่เจ็ดครับ
วันที่สิบเก้าครับ จังสิไปส่งครูเตย แจ้งพี่แจ้งน้องอยู่หม่องนี้นะ ถ้ามีผู้อยากมา
อะไรนะเกียง คอยทำใจไปเรื่อยๆเฮ็ดจั่งใดมันเคยเป็นแล้วล่ะเฮาก็เคยเห็นอยู่แล้ว มันละปีนเนาะล้อหน้าหัก
บ่ คนก็หลวงหลายตายผัดตายแต่มันแม่นมันเจาะจงครับ
อ๋อมันที่นั่งทางหน้าวะ
ครับ มันนั่งอยู่กลางครับรอกลางๆครับ
มันอยู่กลางบ่ มันไปฟาดกับหยังเสาไฟ
ครับเสาไฟครับกับตอม่อปูนอิหยังนี่นะ
อืม กับตัวหม้อเสาไฟนั่นแหละ
ผมบ่เห็นดอกมีคนเว้า
อืมบ่อันที่มันออกข่าวผมว่ามันสินั่งอยู่
บ่เห็น บ่ครับอยู่ข้างกลางครับ
อยู่กลาง
ครับ
มันจะไปเจาะจงใช่มันพอดี
เจาะจงใส่มันพอดีก็ยังว่า ผู้อื่นก็เจ็บบ่ก็เจ็บครับเจ็บหลายคน
เจ็บอยู่แต่ว่าก็บ่หลายแต่ว่านี่มันมาก
แต่ว่า หมอหมอที่ว่าอยู่เปือน้อยหมอนนท์นั่นก็
เออ
แกก็เสียชีวิตแต่ว่าแกก็เสียธรรมดา
เออ
บ่ได้หักบ่ได้หยังดอกอิหยังก็ได้ลูกเราบัดถูกเสาไฟกับปูนตอม่อปูนฟาดกันบี้ทั้งแขนหักขาหักเขาเจ้าเว้าสู่ผมฟัง
ฟาด โอ้มันมุนหลาย
แขนหักขาหักหัวก็หมุนอิหยังจั่งซี้แหมครับ ก็เลยว่ามันคือเจาะจงคักแท้เจาะจงแต่มันคักแท้นี่
คือมองพอดีแท้กับเสาไฟที่มันหักออกตอหม้อ
ครับเป็นหยังคือได้เจาะจงเอามันไปใส่หม้องนั้นน่ะนะ
เออตอหม้อเสาไฟเห็นไหม
ครับ
ตอหม้อเสาไฟ
ผมบ่เห็นมีแต่เขาเว้าสู่ฟัง
ท่านที่ได้ใกล้ขึ้นมาบ่ล่ะ มาแรก
เอ้ยเตย เตยเนาะ
กลางบ่พอมันมันมันสิลงพอดีเนาะกับอันเสาตอม่อเสาไฟมันพ้นอยู่ ซ้ำเก้าอี้เนี่ยบัด พ้นถนนพ้น
ครับ เขาว่าจั่งซั้นน่ะผู้เพิ่นเห็น ผู้ลุงโซ่ผู้ขับรถเห็นเพิ่นก็ว่าเป็นตอม่อเด้ตา
เอออันเสาไฟมันหักออกเห็นไหมมันเลยเป็นตอม่อ
ครับ
เสาไฟมันหลุดออกมันหักออก
กินข้าวได้ มา มาปั่นกินข้าวอย่าว่าบ่กิน มากินจักคำสองคำ
ปั้นกินจักหน่อยเด้อเจียง
กินให้มันมีแห้งเด้
กินบ่ลงก็เอาน้ำรอง
หมู่ลูกหมู่เต้ามาเจ้าก็สิได้
กินจักหน่อยตั้งตั้งสติให้ดีซะก่อน
เออ
ต้อนรับลูกเต้า
มา
พอยังหลงทางเข้าบ้านตัวมัน
เฮาจะพากิน
เออ
มาฮอดมันมังยุ่งมงจักทางเข้า
นั่นพ่อใหญ่ก็คือกัน
เฮาจะ
บ้านตัว
เอา
พากิน
เฮ็ดเพิ่น
มา
อืม
กินรองท้องจักคำสองคำก็ยังดี
เอามาแกงใส่
บ่แม่นว่าบ่กินเดะ
มาฮอดบ้านวังยุ่งมงจักทางเข้าตัว
เข้าบ้านบ่ถือ
บ่
นั่นก็แฮ่งสิได้รับกระบี่ค่ะนั่นนั่งอยู่นั่น
ไป มา มากินข้าวรองท้องในมา
ปั้นกินจักหน่อย อัน
มา เราจะพากิน เราก็กิน
กิน
เราบ่ได้กินข้าวคือกันล่ะ
อ่อนๆ
กินข้าวกันเด้อจะมีแห้งเด้
มา มานั่ง
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
มันบ่ได้อยากเป็นดอกมันเป็นแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ค่อยแก้ค่อยนั่นล่ะเพิ่นเป็นทุกคนล่ะ
ไอ้สิอยากเป็นจักคนเนาะ
กินได้
บ่เป็นแต่เรา
มึงกิน มึงบ่กินกูก็บ่กิน
คนเป็นแต่มันผู้เดียว
ลูก
มาลุงมา
เออเออเออเอาเอาเอาก็ปั้นกินมาแล้วเนาะ
มา ปั่นกับมานั่งนำทุกข่อยได้ไหม
แวะถามข่าวอีกเด้อเจ้
มา มา มานั่งนำทุกข่อยเด้อเจ้า
ถามข้าวน้องข้าวนุ่งข้าวลูกข้าวหลานไม่ใช่ดอก
กินเจ้ากิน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 
มามามานั่งนำกันปีมานั่งกัน
เอาอย่าสิว่าบ่กิน
ครับแม่น
มันได้ก็กินอ่อนๆอ่อนอ่อนอ่อนเอานั่งนั่งเจ้า
มาได้นั่งนำเฮานี่มา
ข้าวป่าเด้
ลุงใน
เออลุงนั่ง
เออเออเออคอยสินั่งนั่งนี่ล่ะ
มาเข้ามาเข้ามากินข้าว นั่งพ่อลุง
เอา
พาพ่อกูเตยกินข้าวเด้อครับเด้อ
เอาเอา
ไม่ว่านมาแม่ไม่ว่านเนี่ยล่ะ
แต่ว่านะกินข้าวก่อนละ
กะบ่ได้ว่าดอกมันนั่น น่ะหมูมาบอก มาส่งน้ำแข็งอ่ะ
เออ ไอ้ขวดแดนแต่ผุนได้
นี่นะครับหม่องอยู่ก็ได้
กระตั้มกระโตนมาเนาะเพราะว่าแม่นเราเป็นหยังไม่จุบว่ากัดโปรตีนโปรตีนพะนะ
นอนท่าลูกก็นอนอยู่หม้องนี้
อีตอง เขาโทรมาหาอีตอง
รื้อเรือนใหม่ถมดินว่าสิเฮ็ดเรือน
แม่จุบว่ากัดโปรตีนกัดโปรตีน
ก็บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำ เงินเก็บไว้นำพ่อไปลำนำพ่อเก็บไว้ มีเงินอยู่สองแสนว่าซั้นว่า พ่อก็เลยว่าคันบ่พอพ่อสิออกเติม
ครับ
เฮ็ดให้มันแล้ว
ได้ยินว่าซั่นล่ะ
ผมก็ว่าลูกเต้า มันเก็บได้มันก็สะสมไว้แนวคนประหยัดเนาะ
ครับ
ได้เงินทิปมามันก็เก็บไว้แต่เฮ็ดเรือนว่าซั้นว่า ท้อนใส่กันไว้พ่อว่าซั้น ค่าตัวก็บ่ได้ใช้ รื้อเรือนตัวนี้ออกครับ หยับมาแต่พู้น นี่เอามาตั้งหม้องนี้ หม้องเพิ่นสิมาอยู่นี่ล่ะ หม้องนอนก็เลยบ่มี พ่อก็เลยได้มานอนอยู่หม้องนี้
เอากินข้าว
นอนท่าลูก
เกียงกิน
กินให้กิน
อ่อนๆโอ้
จั่งซี้เด้อ ผมพาเที่ยวกินข้าวก่อน
กินกินจักหน่อยเด้บ่กินบ่ได้เด้